พระบิดาถูกใจสิ่งนี้ถ้าอุด้งตั้งชื่อไดโนเสาร์อุด้งจะตั้งชื่อว่าอะไร
ตั้งให้จำได้เลย
ยกตัวอย่างเช่น
ชูรส มากเลยมนุษย์เราใช่ปะไดโนเสาร์อะมีชื่อให้เรียกมีพันธุ์ให้เรียกใช่ปะแต่แม่งเรียกไดโนเสาร์หมดเลยหน้าตาก็ไม่เหมือนกันมันก็เรียก
ไม่มันมีชื่อพันธุ์ของมันทีเร็กแบบพันธุ์ทีเร็กพันธุ์แบบ อ่าฮิปโปโปเตมัสอย่างเงี้ย
เออแล้วถ้าเด็กเห็นอะเด็กเห็นไดโนเสาร์ โลกเราก็ดีเหมือนกันเนาะแบบว่า มีอะไรแบบหลายๆอย่างแบบโลกกลมๆแค่เนี้ยแต่คือแบบมีสิ่งลี้ลับเยอะมากแล้วพอแบบไปเทียบกับดวงดาวดวงอื่นอะมนุษย์ต่างดาวอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไม่เคยเห็น
อืม อ่าแล้วเออเฮียรามมนุษย์ต่างดาวว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม
คิดว่ามีจริงนะ
เหรอคนคุณจอมคิดว่าไงครับ
เออมีจริงก็ได้ครับ
จอมหลอมปลอมมาก
ทำไมถึงคิด เออเอาดีๆดีโหจอมหลอมไม่ให้ความร่วมมืออะโห
เออยูไม่ให้ความร่วมมือไอกับเขาเลย
โห เออใช่ทำไมยูเป็นอย่างนี้วะคนแม่งนิสัยไม่ดีว่ะ
เออ
กูกราบตีนกูกราบตีนกูขอโทษกูขอโทษเอามาเอามา
ใช่ คุณแม่งเฮียผมจะส่งลูกศิษย์พระบิดาไปจ้วง ด่าคุณ
เออ เดี๋ยวส่งข้าวเกรียบพระบิดาไปให้กินเลย
ใช่
ไปกินที่ใครบ้างนะเผื่อแบบว่าจะได้แบบ
เนี่ยฟังสิวะ
เป็นสาวกพระบิดา
อืมใช่
ให้กูไม่ตอบเรื่องเอเลี่ยนนี่นะ
<laughs> พระบิดาถูกใจสิ่งนี้
เออเขาพูดอะไร
สรุปมนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม
ไม่แล้วสรุปพระบิดา
มีจริง
สรุปพระบิดากินขี้ไคลมนุษย์ต่างดาวปะวะเฮ้ยมนุษย์ต่างดาวมีขี้ไคลไหมเฮ้ยมนุษย์มนุษย์ต่างดาวแม่งมีขี้ไคลปะวะ
เฮียมันอาบน้ำปะวะมันมีน้ำให้อาบปะ
เออ
อันนี้อันนี้ยังอันนี้ยังไม่มีใครบอกบาง
ไอสัตว์
เรื่องใครไปทำให้พวกมึงสงสัยแล้วนะ
<laughs>
เราจอมหลอมเนาะ
มันสงสัยแล้วก็ไม่รู้อะ
ในในจำเออในใจจำลองบอกมึงจะสงสัยเฮียอะไรกันนักหนาวไอ้สัตว์ <laughs> มึงเลิกสงสัยดิ
สงสัยทุกเรื่องเลยไอ้เหี้ย
อย่างน้อยอ่ะเราก็รู้ว่า ไปแบบตอนนั้นมันมีแบบเขา เขาพูดอะไรกันว่าเหมือนอาจารย์มาเล่าให้ฟังใช่ป่ะว่าไปดวงจันทร์แล้วเขาพกปากกาไปเพื่อบันทึก
อืม
ปากกามันจดไม่ติดกระดาษเว้ยเขาก็เลยกลับมามนุษย์โลกแล้วก็ผลิตปากกาที่แบบไปแบบ
อืม
จดบนอวกาศได้อะไรแบบเนี้ยเขาก็ผลิตแบบหลายปีมาก
ทำไมทำไมทำไมเขาไม่ทำไมทำไมเขาไม่ถือ iPad ไปอ่ะ
ไม่ทำไมเขาไม่เอาแบบ
เหี้ย
ตอนนั้นมันยังไม่มี
เฮ้ย
เขาไม่เขียนดินสอ
แท็บเล็ต
ทำไมเขาไม่เอาดินสอไปวะเอาดินสอไปวะ
กวนตีนขมับแม่ง
เออใช่ไหม ไอ้เหี้ยเราไม่ฉลาดป่ะเฮ้ย
เสียใจค่ะมันมีคนฉลาดกว่าคุณคือตอนนั้นอะ
เฮ้ยพวกเราไม่ฉลาดกว่านาซาไอ้เหี้ย
มันคือผลิตอยู่หลายปีเพื่อที่จะผลิตปากกาไปจดบนอวกาศได้แต่มันมีประเทศหนึ่งเว้ยเป็นประเทศคู่แข่งมันอะคือมันอะพกดินสอไปแล้วทีเนี้ยดินสออะมันเสือกจดติดไงมันทำ
ไอ้ควายเอ้ย กูว่ามึงรั่ว กูด้วย ถ้าถ้ามนุษย์ต่างดาวไม่อาบน้ำมนุษย์ต่างดาวมันจะเหม็นจักแร้ตัวเองไหมวะ
โอ้ยเหี้ย
ไม่จะ
ปิดห้องปิดห้องปิดห้อง
เรื่องมนุษย์ต่างดาวมีขนไหม
เออว่ะ
เหี้ย
เออว่ะไม่เพราะว่ามนุษย์ต่างดาวเอ้ยเออว่ะมันนำเสนอภาพออกมามนุษย์ต่างดาวไม่เคยมีขนเลยนะเว้ย
ใช่ ตอนนั้นที่แบบว่าถ่ายติดอะเออทำไมต้องมนุษย์ต่างดาวต้องใช้
มนุษย์ต่างดาวมีขนปะวะ
ยู เอฟ โอ ไม่ใช้รถอะ
เฮียขี่รถข้ามกาแล็กซี่เหรอ
ถ้าเป็น
นี่ Rick and Morty ปะเนี่ยเฮียขี่รถข้ามกาแล็กซี่มึงเท่ไปแล้วเฮ้ยบนโลกบนโลกมีแข่งรถแล้วมันมีแข่งแบบ อ่ายานอวกาศซิ่งปะวะ <laughs> ยานอวกาศซิ่งท่อมันจะเป็นยังไงวะเฮีย <laughs> ป้านะ
เหี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ในอวกาศเกิดอะไรขึ้นวะ
แต่ถ้าติดเทอร์โบ
เฮ้ยแล้วต่างดาวมีสกอยอะ
<laughs> เฮ้ยถ้าถ้าพระบิดาแม่งกินไดโนเสาร์จะเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่ถามก่อนว่ามันเกิดทันหรือเปล่าเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่พระบิดาผู้สร้างโลกนะ
เออพระบิดาเป็นคนสร้างโลกนะ
เออ
ที่สาวกบอกว่าพระบิดาแบกแบกนู่นแบกนั่นมาสร้างโลกอะแสดงว่าถ้าสมมติว่าพระบิดามีไดโนเสาร์ตัวแรกพระบิดาก็ต้องซิ่งกับไดโนเสาร์เพื่อมีไดโนเสาร์ตัวที่สองนี้ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโลกนี้แม่งดีฟจัดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่แน่ในตัวเราอาจจะมียีนไดโนเสาร์อยู่ได้ด้วย
ลิงอุรังอุตังอ่ะ
มันจะไปขายาวคอยาวเหรอ
ก็เรียกอย่างคอยาวเลย
ไอ้กูต้องเข้าไปด้วย
โอ้มันคนละสปีชีส์ งี้ไดโนงี้ยีราฟอะที่มันอยู่ปัจจุบันมันก็ต้องมีสปีชีส์คล้ายกับไดโนเสาร์อะดิแค่มันมีหางกับสีส้ม
เออว่ะ
ทำไม
เหี้ย
ทำไมเขาไม่เรียกยีราฟว่าไดโนเสาร์ทั้งที่หน้าตาก็เหมือนกันแค่มีหงวกกับมีอันนั้น
เหมือนตรงไหนวะไอ้เหี้ย มีความเหมือนเลยไอ้เหี้ยมีแค่คอยาวอะ
แค่ลายมันก็ไม่เหมือนแล้ว
ก็ไดโนเสาร์มันคอยาวอะ ไดโนเสาร์กินพืชนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยไม่งั้นมันก็เรียกห่างว่าแบบไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
หางก็หางก็
ทำไมเขาถึง
ห่างห่างก็คอยาวนะไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ดิ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์พันปีอะ
ห่าน
ไดโนเสาร์ยังไม่
ห่าน
ตาย
ห่าน
ไอ้เหี้ย สงสัยแล้วลักหนา
มึงเคยได้ยินยากันยุงตาห่านปะ
เออ
มันก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นยากันยุงตาไดโนเสาร์ดิ
ไอ้สัส
โอ้สมัยก่อนเห็นอะไรแบบว่า ก็เรียกไดโนเสาร์หมดเลยงงทั้งหน้าตาไม่เหมือนกันก็เรียกไดโนเสาร์ว่ะแค่แบบเปลี่ยนชื่อให้มันยาก
มันคือไม่มันมันมันคือไดโนเสาร์แต่มันแบบแยกสายพันธุ์ไง
เออแต่เกลียดอีคนตั้งชื่อแต่ละตัวมากเลยนะแต่
ใช่
โอ้โหตั้งชื่อยาวไปไหนอะถามก่อน
ถ้าถ้าถ้าอุด้งตั้งชื่อไดโนเสาร์อุด้งจะตั้งชื่อว่าอะไร
ตั้งให้จำได้เลย
ยกตัวอย่างเช่น
ชูรส
โอ้โหไอ้เหี้ยไดโนเสาร์เลยสัส
ไอ้สัสไดโนเสาร์ชื่อเหมือนหมา
ไม่ชื่อ
ไอ้เหี้ยจับตรงท้องซุปแม่งเลย
ไดโนเสาร์ชื่อเหมือนหมาเลยเหี้ย
คือหมาขนาดหมามันยังแบบมีชื่อที่จำได้
ชื่อรถ ชื่อรถ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไดโนเสาร์มันชื่อยาวมากเลยนะเรายังจำไม่ได้
ไม่ ไม่ ไอหมามันก็มีสายพันธุ์ของมันไงแค่เราเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงเราเลยตั้งชื่อใหม่ให้มันไงแต่มันก็เป็นพันธุ์ของมันอยู่แล้วไง
แต่พันธุ์มันก็จำง่ายอ่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
ไดโนเสาร์ฮะ
ไอ้ไม่เกี่ยวกับไดโนเสาร์เลยไอ้เหี้ย กลางๆด้วย
หมา หมาพันธุ์ไดโนเสาร์
ไม่ใช่ โอ้ยคุณ
ตายตายกูตายกูตาย หมาพันธุ์ไดโนเสาร์
ไม่ใช่
อ่าแล้วพันธุ์อะไรแล้วพันธุ์อะไรหมาพันธุ์อะไร
ปักอ่ะเห็นปะ
บัก
ปักคือปักคือพันธุ์ใช่ไหม
ใช่
พันปักอ่ะ เอออย่างเงี้ยเห็นปะชื่อมันยัง
มึงขับอะไร มึงขับอะไร
คนลือที่เดิมอ่ะไอ้สัส
แล้วงงมากเลยมนุษย์เราใช่ปะไดโนเสาร์อะมีชื่อให้เรียกมีพันธุ์ให้เรียกใช่ปะแต่แม่งเรียกไดโนเสาร์หมดเลยหน้าตาก็ไม่เหมือนกันมันก็เรียก
ไม่มันมีชื่อพันธุ์ของมัน
เออ
แต่คนมันไม่เรียกไงมันเรียกไดโนเสาร์
มันก็มีชื่อแบบอ่าไดโน ไดโนซอร์เอ้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์เฮีย T-Rex เงี้ยเป็นแบบ T-Rex แบบพันธุ์ T-Rex พันธุ์แบบ อ่าฮิปโปโปเตมัสอย่างเงี้ย
เออแล้วถ้าเด็กเห็นอะเด็กจะเด็กไดโนเสาร์ได้
ตัวตัวการเนี้ย ไอ้เหี้ยที่เล็กนักล่าไง
มันเป็นไดโนเสาร์หนู
คุณคือเราอะนั่งอยู่ตรงข้ามกับตะกร้าผ้าที่เป็นใช่ไหมเรางงมาก
ฮิปโปก็หางยาวเลย
เอ้า
ฮิปโปเป็นไดโนเสาร์เฮีย
ทำไมเนี่ยเรางงมากไอฮิปโปกับหมูใช่ปะมันก็หน้าตาเหมือนกันแต่ฮิปโปมันอยู่ในน้ำอะ
ตรงไหนวะเฮีย ฮิปโปกับหมู
ความของจอกันเลยไอ้เหี้ย
ได้
ไอ้เหี้ยมึงจอนิ่งวะเนี่ย
ฮิปโปกับหมู ฮิปโปกับหมูหน้าตาเหมือนกันนะ ตรงไหนวะเฮีย
คุณมัน
เขาอยู่
ตาเหมือนกัน
เขาอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์กูปะเนี่ย เซิร์ฟเวอร์นู้นที่ตั้งตั้งให้หมูหน้าตาเหมือนฮิปโปอ่ะ
ไม่ใช่มอดปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย มึงโหลดมาแพ็คไหนเนี่ยเอออยากไปโหลดบ้างวะ
คุณก็เหมือนนกกับไก่อะหน้าตามันเหมือนกัน
นกอะไรอะ นกกระไก่ นกอะไรวะ
แล้วแล้วงูกับไส้เดือนหน้าตาเหมือนกันไหม
โอ้ยน้ำตาไหลเหี้ย กูจะตายกูกำลังจะตาย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันหน้าตาคล้ายกันน่ะ
ไอ้เหี้ย
เหมือนแบบเหมือนชะนีอ่ะลิงกับชะนีอ่ะมันก็หน้าตาคล้ายกันทำไมไม่ตั้ง
ไอ้เหี้ยมันมันทำให้คุณหน้าเหมือนลิง
ไอ้สัสทำไมไม่เรียกทำไมไม่เรียกชเออชะนีว่าไดโนเสาร์วะชะนีก็แขนยาวด้วยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์
ที่คนพาเรียกอะอยากรู้มากเลยว่า
ไดโนเสาร์พันธุ์มินิ
มันชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยเดินนั่งนะไดโนเสาร์เหี้ยอะไรแขนยาว
ทีเล็กไง
ขาขายาว
ทีเล็กไง
ทีเล็กเหี้ยทีเล็กไอ้เหี้ยยังกับแขนจิงโจ้ไอ้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจิงโจ้เป็นไดโนเสาร์ จิงโจ้เป็นไดโนเสาร์ จิงโจ้เป็นไดโนเสาร์
ไอ้เหี้ยน่าเราเป็นตัวเหี้ยอะไรก็เป็นไดโนเสาร์หมดเลย
ไอ้สัตว์เฮ้ยกูเจ็บท้องเออกูจะตายอ่า
ปวดหัว
ทุกคนครับ
พี่แบ๊ก
อ่าขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่า รู้สึกคำถามจะไม่จบสักทีตอนแรกกูจะถามเรื่องความฝันกับความตายตอนนี้กลายเป็นคู่นั่งคุยกับหมาแล้วไอ้สัตว์
เอาก็เราถูกสอนมาแบบเนี้ยก็เลยงงอ่ะ
เหี้ยวนไปวนมาคุยกับหมาเฉย
จบจบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจบเถอะไอ้สัตว์